อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสามารถทำเงินได้จริงแน่นอนนะครับผมไม่มีค่าสมัครนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีการแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับซองอั่งเปา True Money Wallet ฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดในส่วนของซองอั่งเปานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินฟรีกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมแบบไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะครับถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับในคลิปนี้ก็มีการแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Yimresearch นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บในการหาเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับตัวนี้เนี่ยทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังทำเงินอยู่จาก Yimresearch นะครับก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนคนที่ยังไม่เคยทำเลยเนี่ยก็ลองสมัครทำดูได้นะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้ทำสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มหารายได้เสริมฟรีนะครับจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวในการทำเงินฟรีได้โดยที่ไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนหรือว่าเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่ผมได้ลงรีวิวการถอนเงินไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ผมได้ถอนเงินไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผมในส่วนของหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของอีเมลให้ดูนะครับผมตรงนี้เป็นอีเมลที่ผมใช้ในการรับเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมที่ใช้ในการสมัครนั่นเองนะครับเวลาเราถอนเงินเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับในการถอนว่ามีการถอนเงินหรือว่าแลกของรางวัลนะครับมันก็จะแจ้งผ่านอีเมลให้เราทราบว่าเราได้ทำการแลกเงินไปนะครับเมื่อทาง Yimresearch นะครับผมได้ทำการโอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับก็จะมีการแจ้งอีเมลมาเหมือนกันว่าจัดส่งของรางวัลจาก Yimresearch ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการมีส่วนร่วมในการตอบแบบสอบถามกับ Yimresearch เราได้ทำการส่งรางวัลไปที่ True Money Wallet ของคุณแล้วนะครับจำนวนก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่เราได้แลกไปนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมสมัครฟรีนะครับลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถไปกดสมัครกันได้หรือว่าใครที่ไม่อยากสมัครผ่านลิงก์แนะนำนะครับอยากจะสมัครด้วยตัวเองนะครับก็ค้นหาที่ Google ได้นะครับชื่อแอปนะครับตามนี้เลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะใครที่จะสมัครผ่านเว็บไซต์ก็กดเข้าไปนะครับที่ Google แล้วก็ค้นหาชื่อได้เลยหรือใครที่จะดาวน์โหลดแอปนะครับผมก็ค้นหาที่ Google Play นะครับ Google Play Store นะครับชื่อตามนี้เลยนะครับแล้วก็ iOS หรือว่า App Store นะครับเขียนชื่อเหมือนกันนะครับค้นหาติดตั้งสมัครผ่านแอปได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินนะครับในส่วนของ Yimresearch นะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการทำเงินนะครับในส่วนของ Yimresearch เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ฟังดูแล้วนะครับผมไม่ชอบในเรื่องของการทำแบบสำรวจหรือว่าการตอบแบบสอบถามเนี่ยก็ไปทำช่องทางอื่นได้นะเพราะว่าการทำแบบสอบถามเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับหลายๆคนนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบสายนี้นะแต่การทำแบบสอบถามเนี่ยมันจ่ายเงินจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการจ่ายเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำนะให้เราดูที่เมนูตรงนี้นะครับมันจะมีเมนูขึ้นให้เราดูเนาะหน้าแรกเกี่ยวกับเราของรางวัลสะสมคะแนนรายงานการวิจัยคำถามที่พบบ่อยติดต่อเราแล้วก็แบบสำรวจทั้งหมดนะครับเราจะมากดตรงแบบสำรวจทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมพอเรากดเข้ามาปุ๊บนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหัวข้อของแบบสำรวจนะครับหัวข้อมีอะไรบ้างนะครับผมแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับแบบสำรวจทั่วไปแล้วก็เป็นการส่งไอเดียนะครับผมเกี่ยวกับแบบสอบถามต่างๆนะครับหรือว่าการตอบโพลสำรวจนะครับแบบสำรวจข้อมูลส่วนตัวนะครับผมเราก็สามารถเข้ามาทำกันได้เนาะเรามาดูที่แบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มเนี่ยก็ถือว่าได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะทุกคนก็ดูตรงนี้นะครับจะมีแบบสำรวจให้เราทำกดในกรอบสีส้มตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีระยะเวลานะครับให้เราดูว่าแบบสำรวจนี้เนี่ยจะสิ้นสุดหรือว่าหมดเขตวันที่เท่าไหร่ดูตรงนี้ระยะเวลาแบบสำรวจนะครับวันที่หกถึงวันที่สิบเก้าของเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองนะจะหมดเขตนะครับดูเวลาตรงนี้ด้วยนะให้เรากดทำแบบสำรวจตรงนี้นะครับคะแนนนะครับอยู่ที่สี่สิบคะแนนเวลาก็ตามนี้เลยที่เขาเขียนบอกนะครับทำได้ทั้งคอมแล้วก็มือถือนะสูงสุดคะแนนตอนนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะครับเราจะต้องทำให้ผ่านด้วยนะทุกคนแต่ถ้าเราทำไม่ผ่านเนี่ยเราจะไม่สามารถรับคะแนนเต็มได้บางครั้งก็อาจจะได้ศูนย์หรือว่าหนึ่งคะแนนนะครับสิบคะแนนห้าคะแนนแล้วแต่ว่าในช่วงที่เราตอบเนี่ยเราตอบถูกมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าถ้าเราตอบมั่วโดยที่ไม่อ่านหัวข้อเลยก็อาจจะไม่ได้รับคะแนนเต็มอาจจะได้ศูนย์หรือว่าไม่ได้เลยก็มีนะครับคนที่อ่านดีๆนะต่อมานะครับแบบสำรวจทั่วไปนะครับก็จะมีในส่วนของคะแนนตั้งแต่หนึ่งคะแนนห้าคะแนนจนถึงหลักสิบหลักร้อยคะแนนก็มีนะครับผมแล้วแต่ช่วงว่าเขาจะส่งมาแบบไหนนะแบบส่วนตัวนะครับก็จะเป็นการตอบข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวเราเลยนะครับเหมือนกับการกรอกโปรไฟล์ข้อมูลของเราเนาะเราจะต้องกรอกตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราไม่กรอกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับแบบสอบถามเยอะนะครับถ้าเรากรอกก็อาจจะได้รับตามข้อมูลที่เรากรอกไว้นั่นเองนะครับผมก็ลองทำดูตรงนี้นะประมาณนี้นะครับในส่วนของหลักการทำแบบสำรวจนะครับผมจาก Yimresearch ก็มีช่องทางทำคะแนนแค่นี้เลยนะครับผมเป็นการทำแบบสอบถามอย่างเดียวส่วนคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะการแนะนำเพื่อนก็กดตรงนี้นะครับสะสมคะแนนนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนตรงนี้นะครับสมัครสมาชิกไม่แนะนำก็ถอนได้นะการแนะนำก็คือการแชร์ลิงก์ออกไปนะครับเมื่อมีคนสมัครผ่านลิงก์ของเราเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่การแลกของรางวัลนะครับสำหรับการแลกของรางวัลเนี่ยก็กดที่คะแนนทั้งหมดของเราเนาะมันจะมี แลกคะแนนแล้วก็กดเข้าไปนะการแลกคะแนนนะครับผมก็ให้เรากรอกรหัสผ่านเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเราจะต้องกรอกด้วยนะครับหรือใครที่เข้าแลกเงินครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนแนบไปด้วยนะอันนั้นเราจะต้องทำนะครับถ้าหากว่าเราจะทำการแลกเงินนะสำหรับของรางวัลนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เลือกช่องทางการแลกได้เลยจะเป็นบัตรอ่า True Money Wallet หรือว่าการเติมเงินเข้า Wallet นะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่เก้าสิบบาทนะแลกได้สูงสุดถึงสามร้อยบาทสำหรับเก้าสิบบาทเนี่ยเราจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบคะแนนนะครับจากที่เราดูแบบสำแบบสำรวจเมื่อกี้เนี่ยได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยกว่าคะแนนห้าสิบกว่าคะแนนเนี่ยการทำแบบสำรวจถ้าทำผ่านทุกวันเนี่ยภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับภายในเจ็ดวันเนี่ยเราได้ถอนเงินขั้นต่ำแน่นอนนะจากที่ผมดูคะแนนที่เราได้รับมานะครับหรือว่าเราจะดูผ่านอีเมลก็ได้บางอันเนี่ยก็ได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะผมว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เริ่มหารายได้ครั้งแรกนะครับควรที่จะมีติดเครื่องไว้นะไม่ยากนะครับการถอนเงินนะครับกรอกชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับแล้วก็เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปทั้งสองช่องนี้ให้เหมือนกันนะครับหาชื่อแล้วก็เบอร์ Wallet นะครับติ๊กถูกแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับการจ่ายเงินก็จะตามที่เขาแจ้งไว้นะครับผมไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับเงินเข้าแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการรับซองอั่งเปา True Money Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับขั้นตอนวิธีการรับซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปนี้เนี่ยก็ดาวน์โหลดลงในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผมดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับเพราะว่าผมจะแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ในแอปนี้นะครับเป็นการสแกน คิว อาร์ Code กรอกเบอร์รับเงินได้เลยนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็สมัครนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการสมัครเนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับผมเมื่อเราสมัครนะครับผมก็ให้เรากดเปิดแอปขึ้นมานะครับผมมันจะขึ้นผ่าน Google นะในการสมัครนะครับผมก็ให้เราสมัครผ่านอีเมลนั่นเองนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับมันจะให้เราตั้งชื่อโปรไฟล์หรือว่าตั้งชื่อช่องของเรานะครับในแอปนี้เลยเป็นการตั้ง User ไอ ดี นะครับก็ให้เราตั้งลงไปนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงบวกกับตัวเลขได้หมดเลยตั้งลงไปด้านล่างจากนั้นก็กด next ด้านล่างตรงนี้นะครับพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับผมเป็นการยินดีต้อนรับนะครับในการเข้าใช้งานของแอปนี้นะฮะด้านล่างตรงนี้ฝากรหัสโค้ดนิดนึงนะครับฝากกรอกกันนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการแจกซองอั่งเปาต่อๆไปด้วยนะรหัสโค้ดนะครับผมกรอกตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะ เอ ศูนย์ ที แซด วี เอส เก้า อี นะครับซึ่งมีตัวเลขสองตัวนะ A แล้วก็ศูนย์นะครับ A แล้วก็ศูนย์นะไม่ใช่ตัว O นะครับผมตัวตัว A แล้วก็ศูนย์ฝากไปด้วยนะครับจากนั้นก็กดด้านล่างได้เลยพอเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมก็ให้เรากดโอเคนะครับมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับผมมันจะมีสองเมนูนะครับเมนูที่สองเนาะให้เรากดตรงคำว่าค้นหานะครับตรงรูปแว่นขยายตรงนี้กดเมนูที่สองขึ้นมา จากนั้นนะครับผมให้เราทำการค้นหาชื่อช่องนะครับผมตามนี้เลยนะครับนี่ครับค้นหาแบบนี้นะครับผมถ้ามันยังไม่ขึ้นนะครับมันจะอยู่ฝั่งวิดีโอเนาะมันจะไม่ขึ้นนะให้เราเลือกเป็นฝั่ง user นะครับมาเปลี่ยนฝั่งเป็น user นะครับมันก็จะขึ้นช่องแบบนี้ อันนี้เนี่ยเป็นช่องของผมเอง ผมจะเอาไว้ใช้ในการลงซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับก็ให้เรากดเข้าไปที่ช่องนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากด follow หรือว่ากดติดตามนะครับเมื่อผมได้ลงซองอั่งเปามันจะได้แจ้งเตือน แล้วก็จะได้เข้ามารับทันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าช่องของผมเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ครับอันนี้คือช่องของผมที่ผมใช้ในการลงคลิปวิดีโอสั้นนะครับแล้วก็คลิปซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับตัวอย่างผมลงแบบนี้เลย รับซองอั่งเปา Wallet นะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับสแกนแล้วก็กรอกเบอร์ Wallet รับเงินเข้า Wallet ได้เลยนะครับผมนี่คือซองอั่งเปาที่ผมทำไว้นะครับผมผมจะลงให้แบบนี้นะผมยังลงอีกนะครับผมนี่ครับยังมีอีกนะที่ผมลงไปก่อนหน้านี้สี่คลิปแล้วนะครับผมสำหรับซองอั่งเปา True Money Wallet สำหรับคนที่ติดตามนะครับจะเข้ามารับทันนะครับผมนี่ครับใครที่ติดตามก็เมื่อผมลงปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนนะมันก็จะแจ้งเตือนไปที่มือถือของเพื่อนๆเลยนะครับแล้วก็เข้ามากดสแกนรับเงินได้เลยหลายคนถามว่าสแกนอย่างไรนะครับสำหรับการรับซองอั่งเปานะการสแกนนะครับถ้าเป็น Android นะครับถ้าใครใช้มือถือ Android เนี่ยสามารถเปิดแอป ไลน์ ขึ้นมาแอป ไลน์ การสแกนมันมีอยู่นะครับผมในส่วนของการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะเพิ่มเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีนะแต่ถ้าเป็น iPhone หรือว่า iOS มันมีเมนูการสแกนอยู่นะครับคนที่ใช้ iPhone จะรู้นะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับการลงซองอั่งเปาผมจะลงให้ในแอปนี้ฝากติดตามด้วยนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ